นี่นะครับก็เป็นนาข้าวที่เราหว่านปุ๋ยไปแล้วครับ เวลาที่เหมาะสมนะครับ ดูใบข้าวนะครับ ใบข้าวเขาจะตั้งตรงครับ ตั้งตรงคือเขาจะท้องแล้วครับ เขาเตรียมตัวที่จะออกรวงครับ ต้นเขาจะกลมครับ ใบตั้งตรงแบบนี้นะครับ พอปุ๋ยละลายเสร็จเขาก็ได้กินเข้าไปสะสมในท้องข้าวเขาครับ ก็จะทำให้ข้าวสมบูรณ์เต็มที่นะครับ ก็ออกรวงมาได้ดี ถ้าเรามีเวลาครับ เราก็ฉีดแคลเซียมโบรอนเข้าไปครับ เพื่อให้ติดขั้วดอกได้ดี จับดอกได้ดี เรามาดูกันไปนะครับ นี่ครับ ข้าวที่เหมาะสมที่จะใส่ปุ๋ย ใบที่แรกครับใบข้าวเหลืองครับ นี่ผ่านไป 2 วันเอง เขียวขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือเป็นการที่ทำให้ข้าวสะสมอาหารได้ดีครับ คือต้องเวลาที่เหมาะสม ดูอาการข้าวครับ ใบเขาเหลืองหรือยัง ถ้ายังไม่เหลือง เราก็ใส่ให้น้อยปล่อยๆไปนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขาหาอาหารจากดินนะครับ แสดงว่าดินยังมีสารอาหารเยอะอยู่ เราก็อย่าเพิ่งใส่ ถ้าใบเหลืองยัน เราก็ใส่ได้เลยแบบนี้ เวลาที่เหมาะสมคือนี่อย่าให้เกิน 25 กันยาครับ จะเป็นการเปลี่ยนฤดูเข้าฤดูหนาว ฤดูหนาวของทุกปีนะครับ ก็เราก็มาใส่ปุ๋ยรับรวงได้เลย ฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนครับ เพื่อให้เขาติดดอกออกผลได้ดี หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ